ด่วนฝนแรงส่งท้ายค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้จังหวัดเสี่ยงต่อไปนี้ไทยตอนบนรับมืออากาศหนาวเย็นยาวๆฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันจันทร์ที่ 16 ธันวาคม 2567 คลิปนี้ขอพาทุกท่านติดตามลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ที่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งซึ่งบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใดต้องเตรียมตัวรับมือส่วนบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศหนาวเย็นต่อเนื่องอีกกี่วันไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อิทธิพลของมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงที่ยังคงแผ่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้สัมผัสกับอากาศเย็นถึงหนาวในพื้นราบยอดดอยและยอดภูยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลได้สัมผัสกับอากาศเย็นตลอดทั้งวันแม้ในช่วงกลางวันจะมีแสงแดดจัดแต่เนื่องจากลมหนาวที่พัดปกคลุมด้วยกำลังแรงส่งผลทำให้ช่วยผ่อนคลายความร้อนลงได้มากเลยทีเดียว ในขณะที่บริเวณภาคใต้หลายพื้นที่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักถึงหนักมากตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงณขณะนี้ตามเรดาร์จะเห็นได้ว่ากลุ่มเมฆฝนเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมในบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชกระบี่ตรังพัทลุงสงขลาและปัตตานีบางพื้นที่ฝนที่เกิดขึ้นยังคงมีลักษณะตกแช่ยังคงต้องติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องซึ่งมาดูโมเดลต่อไปในค่ำวันนี้บริเวณภาคใต้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งตามโมเดลจะเห็นได้ว่ามีพื้นที่สีเหลืองเข้มจนถึงสีแดงกระจายตัวอยู่เป็นจุดเป็นหย่อมส่วนมากฝั่งทางด้านทิศตะวันออกนะคะส่วนฝั่งทางด้านทิศตะวันตกอาจไม่มีฝนเลยในค่ำวันนี้ ในขณะที่วันพรุ่งนี้มวลอากาศเย็นที่มีกำลังค่อนข้างแรงยังคงปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือพื้นราบยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว ยอดดอยและยอดภูยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดและจะมีลมหนาวพัดแรงตลอดทั้งวันภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกยังคงมีอากาศเย็นในช่วงเช้าในช่วงกลางวันยังคงมีอากาศเย็นสบายลมหนาวพัดปกคลุมเป็นระลอกระลอกแต่ในวันพรุ่งนี้จะเริ่มมีแสงแดดจัดอาจมีสภาพอากาศร้อนอบอ้าวกันได้บางพื้นที่ ส่วนบริเวณภาคใต้การกระจายตัวของฝนเริ่มลดน้อยลงนะคะเนื่องจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนตัวออกจากบริเวณประเทศไทยลงสู่ทะเลอันดามันและเคลื่อนตัวห่างออกไปเข้าใกล้ประเทศอินเดียส่วนลมมรสุมก็เริ่มมีกำลังอ่อนลงเล็กน้อยแต่ยังคงมีกำลังปานกลางทำให้บริเวณภาคใต้เริ่มมีฝนลดลงแต่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งพื้นที่เสี่ยงภัยยังคงต้องติดตามมวลน้ำสะสมต่อเนื่อง จากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวและอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 15-20 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 25-30 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 7-12 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือท้องฟ้าโปร่งและมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 13-17 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 26-30 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 8-14 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีเมฆบางส่วนและมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 18-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนและมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-32 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนของภาคมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝน60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนอง พังงา กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-32 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆบางส่วน และมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 22-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังค่อนข้างแรงโดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง โดยเฉพาะเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ พ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ที่อาศัยอยู่บริเวณริมชายฝั่งให้เฝ้าระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งในระยะนี้เอาไว้ด้วย ส่วนพ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบนให้ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง พ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงภัย อันได้แก่บริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขา ไกลทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำลำคลอง พื้นที่ชุมชนเมือง และพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ ยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก ในการนี้แอดมินและทีมงานขอเป็นกำลังใจ ส่งความห่วงใยไปยังพ่อแม่พี่น้องภาคใต้ที่กำลังประสบอุทกภัยนะคะขอให้ระดับน้ำกลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็ว หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปจะเห็นได้ว่ามวลอากาศเย็นจะอ่อนกำลังลงเล็กน้อยแต่ยังคงมีกำลังปานกลางแผ่อิทธิพลปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ส่งผลทำให้อุณหภูมิขยับสูงขึ้นเล็กน้อย 1-2 องศาเซลเซียสแต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวสำหรับบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยอดดอยและยอดภูยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกในช่วงเช้ายังมีอากาศเย็นแต่ในช่วงกลางวันแสงแดดจัดอาจส่งผลทำให้บางพื้นที่เริ่มมีอากาศร้อนอบอ้าวขึ้นได้บ้าง หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปในวันที่ 21 ธันวาคมมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ที่มีกำลังค่อนข้างแรงถึงแรงจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนของเราอีกคาดว่าจะส่งผลทำให้ในช่วงวันที่ 22-27 ธันวาคมบริเวณประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิจะปรับลดลงอีก 2-4 องศาเซลเซียสลมหนาวจะกลับมาพัดแรงได้ตลอดทั้งวันอีกในช่วงเวลาดังกล่าวทำให้บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว ยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดจะได้สัมผัสกับแม่คะนิ้งหรือน้ำค้างแข็งในช่วงดังกล่าวในขณะที่บริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนจะได้สัมผัสกับอากาศเย็นสบายตลอดทั้งวันชี้ให้เห็นว่ามวลอากาศเย็นชุดนี้จะส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเราได้สัมผัสกับอากาศเย็นถึงหนาวยาวๆต่อเนื่องไปจนถึงช่วงคริสต์มาสเลยทีเดียวเป็นข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ชื่นชอบอากาศหนาวเย็นเตรียมจัดทริปท่องเที่ยวกันได้เลยนะคะแต่อย่างไรก็ดีขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นแบบต่อเนื่องโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุและเด็กเล็กที่ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษส่วนบริเวณภาคใต้ภาพรวมจะมีฝนลดน้อยลงแต่คลื่นลมยังคงมีกำลังแรงพ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังในระยะเวลา 15 วันข้างหน้านี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาชี้ว่ายังไม่มีสัญญาณการก่อตัวของพายุหมุนเขตร้อนแต่อาจจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงก่อตัวในช่วงวันที่ 22 ถึง 26 ธันวาคม 2567 บริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างและจะเคลื่อนเข้าใกล้ปลายแหลมยวนอีกทั้งในช่วงปีใหม่อาจมีอากาศแปรปรวนเนื่องจากมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกพัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนอาจมีฝนเข้ามารบกวนในช่วงวันหยุดขอให้ทุกท่านติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่องข้อมูลนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากหลายสาเหตุปัจจัยอาจเข้ามาส่งผลกระทบได้อีกขอให้ทุกท่านรับทราบไว้เพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือกับลักษณะอากาศที่ยังคงเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนแบบวันต่อวันและแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ